ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมะสองอย่าง เป็นไปในส่วนแห่งวิชชา ธรรมะสองอย่างเป็นไฉน คือ สมถะหนึ่ง วิปัสสนาหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สมถะที่ภิกษุเจริญแล้ว ย่อมเสวยประโยชน์อะไร ย่อมอบรมจิต จิตที่อบรมแล้ว ย่อมเสวยประโยชน์อะไร ย่อมละราคะได้ วิปัสสนาที่อบรมแล้ว ย่อมเสวยประโยชน์อะไร ย่อมอบรมปัญญา ปัญญาที่อบรมแล้ว ย่อมเสวยประโยชน์อะไร ย่อมละอวิชชาได้